ไหน เมื่อตะกี้บอกว่าอะไร บอกว่าป้าบีเรียกอะไร ป้าบีไม่ได้เรียกอะไรเลยป้าบีเพิ่งออกมาเมื่อตอนยกกระเป๋าไหนเล่าสิ
ไม่ ไม่หมายถึงว่าเมื่อคืนอ่ะ
เมื่อคืนเหรอ
อืม
เมื่อคืนตอนไหน
สี่ทุ่มห้าหกทุ่มนะเอ้ยห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะ
อืม
หลังจากที่กลับมาแล้วเหรอ
อืม
ลงจากรถเสร็จแล้วป้าบีก็ไม่ได้
ไม่แล้วหนูอะก็อาบน้ำใช่ไหมแล้วหนูก็
ไม่ได้ออกมาเลยนะ
ก็เป่าผมเสร็จแล้วหนูก็นึกว่าป้าเบียร์มาเคาะเรียกให้ไปเป่าผม
มีเสียงเคาะด้วย
ก็เสียงเขานะนะ
อืม
แล้วแม่ก็เลยเดินไปเปิดประตู แล้วแม่ไม่เห็นอะไรแม่ก็รีบปิดประตูแล้วก็รีบมานอน
อ้าวเธอ
เออ
คนเปิดเป็นเธอ
อืม
อืมเพราะหนูอะนอนเป่าผมอยู่
ป้าบีเคาะเปล่าวะ
ก็มาเปิดแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ป้าบีเคาะหรือเปล่า
ไปเคาะตอนไหน
เออ จะไปเคาะตอนไหนอ่ะ ป้าบีก็เข้าห้องแล้วก็ ตึ๊บ ตึ๊บเลยนะ
เนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยอย่างเงี้ย
มันเป็นสามรอบอ่ะเอ้ยหมายถึงว่าเคาะสามทีอะ
เออ
แล้วแล้วก็แล้วตอนแรกหนู
ป้าบีจะเคาะสามทีเหรอ ถ้าเป็นป้าบีอ่ะ
นึกว่าป้าบีอะตอนแรกอะ
ป้าบีก็จะรัวปัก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 
เออแต่มันก็ดังหลายรอบมันก็ดังแบบดังอย่างนี้เลยอะ อย่างนี้เลย
อืม ก็ตอนแรกก็นึกว่าไอ้ผิงมันแกล้ง
จะแกล้งไงอยู่อยู่ในห้องด้วยกัน
แต่ก็มองไปก็ไม่รู้มันจะไปเคาะกับอะไรไง
เออ
เออ เพราะว่าถ้าเคาะกับปูน
ไม่แต่ป้าบีพูดไปแล้วว่าป้าบีมีไดไม้ เธอจะเธอจะสระผมมาเธอก็มามาเป่าที่ห้อง
ใช่แต่ว่าหนูอะก็ขี้เกียจเดินไปใช่ไหมหนูก็เลยมานั่งเช็ดหัวอยู่ในห้องใช่ปะ แล้วประมาณอีกประมาณสักอาบน้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จเสร็จสักประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ได้ยินเสียงเคาะเลย
อืม
ฉันเปล่านะ
แต่แบบไอ้นี่นะ
เคาะรัวเลยอะ
อืม
ฉันเปล่า
ทวดปะเนี่ย
เขาบอกจะมานอนอยู่ด้วย
มาคิดถึงอาม่าไง
ตลกละตลกแล้วไม่ใช่ละ
เคาะอ่ะโห หุ่นน่าหืมถ้าไม่มีได้ยินตอนนั้นนะบอกเลย
มีร้อนอ่ะ
เออ
มันมัน
เลยคิดดูนอนพื้นก็อยู่สองคนน่ะ
ลุกก็ยาก
เออ
ใต้เตียงก็น่ากลัว
วันวันนี้เรากลับแล้วใช่ปะ
เออ
เออใครบอกว่า เขาปิดไฟตรงโค้งตรงนั้นอะ
อ๋อ
เออเขาปิดไฟแล้วเขาเห็น
อืม
ใคร
เห็นอะไรก็ไม่รู้แค่นี้ฉันก็ไม่ได้ชงต่อฉันก็กลัวอยู่
เอา
แล้วเขาก็หยุดแค่นั้นไงแล้วผิงก็บอกว่าทำไมไม่เล่าต่อรอฟังอยู่
หลอน เออ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ยินที่เขาเล่า
อ่า
ก็ยังไม่ได้เล่าเพราะเล่าแค่ว่าเขาเจอ
เออไม่
เล่าว่าเขาเห็น
ไม่ ไม่หนูอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้ยินว่าเจอ
เออ
แต่ว่าเห็นถ่ายคลิปแล้วก็รู้ว่าเออน่าจะเจอ
เออ เออ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปสืบ ไปฟังพร้อมกันไหมล่ะป้าบีจะไปบีบลุงใช้แล้ว
ไปเรียกเขามาดีกว่า
ไปเลย
ไปเรียกเขามา
มันเป็นที่คุ้นเคยของป้าแหละเพราะว่าป้าเคยวัดมาแล้วตรงนั้นน่ะ
อืมอ๋อ ก็เห็นตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้ว
อ๋อคือคือพวกนี้ก็ยังอยู่อยู่ใช่ปะ
อืม ก็เข้ามาด้วยกันอ่ะ
เห็นอะไร
ก็เห็นมีคนเดินอยู่ข้างทาง
คนเดินข้างทาง
เอา คน ก็คนเขาเดิน
ทำไมมีไม่เห็นอะไรเลย
คนปกติหรือเปล่า
แต่วัน พอมันขับไปถึงตรงนั้นแล้วมันไม่มี
เขาหรือว่าจริงๆเขาตกทางแล้วเปล่า
เอออาจจะเดินเดินแล้วลึบหายไป
แบบเดินแล้วพรึบลงไปเลยอ่ะ
มันก็กระโดดเข้าบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะแล้วถ้าเห็นแล้วเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่เห็นเห็นใส่เสื้อสีขาว
ไม่เห็นมีเลยเนาะเข้ามาวันแรกเลยใช่ปะ
ไม่ได้มอง
อืม ตรงป้ายนั่นแหละตรงป้ายที่ให้ดูอะ
ฉันมองฉันมองอยู่ฉันมองฉันไม่เห็นเลยเลยมีแต่ความมืด
เนาะอย่างเงี้ย
อย่าใช้คำว่าหลายปี
หลายสิบปี กำลังจะพูด
<laughs>
แล้วก็
คำว่าหลายปีมันน้อยไป
ได้ยินแบบแจ็คเลยมาบอกหมาหมาหมา แล้วก็โค้มกระจาย
อ๋อป้าไม่ได้เป็นคนเห็นแต่แจ็คเป็นคนขับมันเห็น
เออใช่ แล้วก็บอกหมาหมาหมาอาจจะแบบหมาจริงๆก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันร่วงเลย
เราก็ภาพตัด
ชนร่วงเลยแล้วก็แต่ละคนก็กิ้งไปคนละทิศคนละทาง
ภาพ
อ๋อมีเข้าใจว่าแบบว่าเห็นหมาแต่ไม่เจอตัวหมา
อืมแต่ว่าลุกมาก็ไม่เห็นหมาแล้วไง
มันเตลิดหรือเปล่า
มันหนีไปแล้ว
มันคงไปไหนไม่ได้ยินเสียงร้องเสียงอะไรก็ไม่ได้ยินนะ
มันจุกอยู่
เออมันจุกเออ
แล้วตรงนั้นจะมีบ้านคนให้มีหมาได้ยังไง
แล้ว
หมาหลงไง
แล้วตอนนั้นน่ะยังใส่เพราะว่าแขนหักอยู่ ตรงเนี้ยหักอยู่ ยังใส่ที่ดามหลังอยู่เลย
หรือเปล่า
ปรากฏว่า
หักกว่าเดิม
แม่งหักอีก
หักแล้วหักอีก
มันกำลังจะหาย
ทั้งตัว
หักอีก
ทั้งตัว
ปวดหัว
ขาก็เหมือนกัน
ไม่แต่ว่า ไปหาหมอหมอแล้วบอกว่าหักเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่เพราะเนี่ยจับอยู่เนี่ยเป็นกระดูกเนี่ยแต่วันนั้นน่ะจับอ่ะมันเละมันแหลกเลย
เออ
ปลาร้าแตกอ่ะ
มันแหลกเลยอ่ะเป็น
ไม่ใช่แล้ว
ปลาร้าแตก
ชิ้นๆเลยอ่ะ
แล้วจะบอกว่าไปไม่ได้ไปหาหมอแล้วบอกว่าไปให้ใครเป่าเป่านวดนวดแล้วมันก็ติดเลยอะ
ใช่ แล้วก็มี ม้าเขาก็พาไปยายคนหนึ่งตอนนั้นอ่ะเขาก็แก่แค่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เขาก็เหมือน
ตอนนี้คงไม่อยู่แล้วแหละ
เอาน้ำมันมานวดตรงเนี้ย แล้วมาทำเสร็จอ่ะ มันติดเลยอ่ะ
อืม
มันจับไปก็เป็นกระดูกก้อนแล้วเอ้า
อืม
ตอนแรกแม่งยังเป็นแหลกๆอยู่เลยอะ ตอนนี้ก็เป็นแบบกระดูกก้อนแล้ว
อืม เขาแค่นวดนวดเองเหรอเขาไม่ได้จับอะไร
อืมนวดนวดแล้วเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนท่องอะไรอ่ะแล้วก็นวดนวดนวดตรงเนี้ย แล้วพอมาจับอีกทีเอ้าเอ้าติดแล้วอ่ะ เออนี่เวลาแขนเขินหักก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
มาหายาย
เออถูสองทีเองหายแล้ว เออนะกลับมาก็ถอดเฝือกได้เลยอ่ะ
เออ
จากหักแม่งเป็นหายเลย
ผิงเธอเคยได้ยินที่อากงเล่ามั่งหรือเปล่าว่าเขาก็เจอหมานะ
อะไรที่เขาว่าเขา
เขาก็ชนหมานะ
แล้ว
เขาเจอหมาตาสีแดง
เขาก็ชนหมาเจอที่โคงโพ
เออแล้วก็ชน
แล้วก็ชนแล้วก็ตื่นอีกทีนอนอยู่โรงพยาบาล
เนื้อร่อนเนื้อกิ้งเลย
เออที่เขาเล่าเมื่อคืนอะ ที่เขาเล่าอยู่บนรถอะ
ไอ้อันนั้นน่ะหลายรอบต้องถามคน ต้องถามพวก
ตรงโค้งโพ
พวกตัวโกดิโกอะไรเงี้ย
ตรงของโพนี่แถว
ที่เขาทันกันอ่ะ
ใน
แล้ว
ในในติ๊กต็อกเนี่ย
แล้วสมัยก่อนปากน้ำไม่มีโรงพยาบาล
อืม
เอา
มันต้องไปโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลอะไรในกรุงเทพเลยอ่ะ
ไปจุฬาจุฬาอย่างงี้
ปากน้ำไม่มีโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลกลางงี้
อืม
อืม
หมาตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้กูจะรู้ไหมเนี่ย
หมาบอกตัว
เฮ้ยอากงเคยเล่าให้ฟังว่าตัวใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เท่ารถเลยอะ
ตัวเท่าม้า หมาหมาตัวเท่าม้า
แล้วก็ตัวสีดำตาสีแดง
แล้วก็สีดำๆตาแดง
อืม
ตาแดงด้วย
หาเฮียเปล่าวะ
ๆอืม
ก็เมื่อคืนหนูกับแม่อะแม่นอนอยู่นี่ใช่ไหมหนูนอนอยู่ริมนี้แล้วสักพักมีคนเคาะประตูแล้วหนูนึกว่าป้าบี
อืม อืม แล้วเดินออกไปเปิดดู
อืมไม่มีคน
อ๋ออาจจะเป็นใบหม่อนก็ได้ก็ได้
เออ
เดี๋ยวนอนอยู่
ไปเคาะทำไมอ่ะเขาหลอนกันหมดเลย
มาเคาะห้องเนี้ยเคาะให้ตายก็ไม่มีใครไปเปิดหรอก
อุ้ยแต่เคาะรัวมากเคาะเหมือนแบบอยากให้เข้าอ่ะอยากจะเข้าอ่ะอืม
อืม
เคาะ
ถึงไปเปิดแล้วก็
เอ๊ะหรือว่ามีไปคอวะ
เอ้าแล้วเขายังไม่รู้ตัวเลยเฮ้ยแต่ว่า
แล้วแล้วคอแล้วฉันจะเดินหนีทำไมอ่ะ
เอ้ยแต่ว่ามันเร็วมากเลยนะ
เออ คือพอเคาะ เว้นระยะไม่ถึงหนึ่งนาที
ก็ ก็สักพัก
ก็ลุกขึ้นไปเปิด
ก็สักพักก็เข้ามารอใหม่ก็รอตรงนั้นแหละ เตรียมตัวเลย
เออเคาะเคาะไงแล้วนะ
มึงเคาะมึงเคาะเลยมึงเคาะเลย
นี่เดี๋ยวจะแสดงให้ดู
ปีนแล้วเปิดอีกรอบนะ
เคาะอย่างนี้เคาะอย่างนี้ งี้แต่ว่าเบากว่านี้แล้วแม่ก็กระโดดแล้วแม่ก็วิ่งไปดู
อืม อ
แล้วแม่ก็เปิดืมาแม่ก็เปิดมา
ม
เธอใช้คำพูดใหม่สิ
แม่กระโดด
แม่เธอเนี่ยนะ
เออกระโดดเหยงเลย
กระโดดเหรอ
กระโดดจริงๆเลยเหรอ
แล้วตอนแรกก็รู้ว่าป้าบีอะ อะไร เดินมาเรียกให้ไปเป่าผม แล้วสรุปแม่ออกไปไม่มีใครหนูก็เลยรีบนอนเลย
นี่เขาที่กางเกงเฮียเหรอ
หลอนหลอนหลอน
ไม่รู้ไม่รู้